สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านใจใส่พลังบวกนะคะ อาจารย์หายไปสองวันค่ะ ไม่ได้อัดคลิปนะคะ วันเสาร์ไปที่บ้านสวนกลางทุ่ง เป็นบ้านอาจารย์เองนั่นแหละนะคะ เป็นบ้านที่เอาไว้ทำกิจกรรมฮีลใจค่ะนะคะ ก็จะมีพวกกิจกรรมที่ฝึกอยู่กับปัจจุบันขณะต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงาน ดี ไอ วาย ฝึกโยคะนะคะ แล้วก็ใครชอบทำสวนปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ก็เป็นสถานที่ที่เอาไว้พูดคุยกันนะคะ ทำ group coaching อะไรต่างๆ ก็ว่าไปนะคะนะ แล้วก็วันนี้ก็ไประยองมา จริงๆ จริงๆต้องต้องอะไรนะคะ จริงๆว่าน่าจะอัดคลิปได้สักพรุ่งนี้ค่ำๆด้วยซ้ำไปนะคะ แต่พอดีว่าได้กลับมาทันพอดี แล้วก็สะดวกก็จะอัดให้นะคะ ทีนี้วันนี้ก็สุ่มหยิบหัวใจไม่ใช่วันนี้นะหยิบไว้ตั้งแต่วันศุกร์สุ่มไว้ยังไม่ได้อ่านนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ได้หยิบอันนี้มาด้วยนะคะ เป็นแบบประเมินวงกลมนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในแบบประเมินที่อาจารย์ใช้เวลาทำ Reach Inner Self นะคะ เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นรายละเอียดของคนมากขึ้นนะคะะเดี๋ยววันนี้มาดูตัวละครกันนะคะ ว่ามีใครบ้างนะคะ อันนี้เป็นหนุ่มนักสร้างสรรค์นะคะ ความไม่สมบูรณ์แบบคิดแต่ไม่พูดนะคะ คิดแต่ไม่พูด แล้วก็ความสำเร็จนะคะ ทำงานหนักเนาะ แล้วก็เหมือนแบบก็ต้องการแสงนะนะ แล้วก็วิธีการที่จะผ่อนคลายตัวเองนะคะ อ่ะ ก็คัดเลือก คัดเลือกเลยนะ คัดเลือกตัวละครก่อนนะคะ วันนี้เป็นการฮีลใจในองค์กรค่ะนะคะ ก็จะมาพูดถึงหนุ่มนักสร้างสรรค์นะคะ ซึ่งน้องน้องหัวหน้าคนนี้เป็นหัวหน้าแล้วกันนะ แล้วคนนี้เป็นลูกน้องนะคะ ก็คือลูกน้องก็อาจจะรู้สึกว่า โอ้โห ทำงานกับหัวหน้านักสร้างสรรค์เนี่ย เยอะมาก มีแต่เยอะกับเยอะกับเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ งานเยอะนะ ทัศนคติแบบเนี้ย พอพอคิดว่าเยอะเนี่ย มันหนักนะ แต่ถ้าน้องนะคะ เรียกน้องบัฟนะ น้องบัฟเนี่ย เปลี่ยนความคิดนะคะ ปรับใหม่เลยว่า เฮ้ย มองข้อดีเลยนะ ของหัวหน้าคนนี้ จริงๆ หัวหน้าคนนี้ดีมากเลยนะ ถ้าเราเราได้ทำงานกับหัวหน้าคนนี้ ก็คือเราได้โอกาสในการทำโครงการต่างๆ ซึ่งคนอื่นไม่ได้ทำ แล้วหัวหน้าเราช่างคิด โอ้ยช่างคิด ช่างทำ โอ้โห เราได้มีโอกาสเรียนรู้ ได้มีโอกาสแสดงความสามารถของเรา พอคิดแบบนี้ปั๊บเนี่ย มันดีเลยนะ ความรู้สึกกับการทำงานเปลี่ยนไปเลย ความรู้สึกกับนายเปลี่ยนไปเลยค่ะนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราใส่ใส่ใส่แบบว่าเรียกว่าใส่ใส่มิติของของของนายให้มากขึ้นนะคะ ใส่มิติของของน้องก็เรียกว่าน้องสร้างสรรค์แล้วกันนะให้มากขึ้น สมมติว่าน้องสร้างสรรค์เนี่ยเป็นถ้าถ้าทำแบบประเมิน เอ็ม บี ที ไอ นะ สมมติตัวกลางของน้องสร้างสรรค์เนี่ยเป็น เอ็น เอฟ นะคะ ถ้าเข้าไปในแบบประเมิน เอ็ม บี ที ไอ นะคะ ลองดูซิว่าตัวกลางเนี่ยเราเป็น เอ็น เอฟ ไหม แล้วก็น้องคนนี้นะแบบประเมินตัวกลางนะเขาเป็น เอ็น เอฟ เนี่ยก็แปลว่าน้องสร้างสรรค์เนี่ยก็จะเป็นคนที่ข้อดีเลยนะ ก็เข้าอกเข้าใจคนอื่นนะคะ เรียกว่าเข้าถึงจิตใจคนน่ะนะ ให้ความสำคัญกับกับคนนะคะ แล้วก็เป็นนักสร้างแรงบันดาลใจนะ เรียกว่าชอบช่วยเหลือสนับสนุนคนอื่น ถามว่าน้องสร้างสรรค์เนี่ยหัวหน้าหัวหน้าสร้างสรรค์เนี่ย พอเห็นลูกน้องเป็นอย่างเงี้ย ถามว่าเขาสบายใจไหมคะ เขาไม่สบายใจนะ เพราะเขารู้สึกว่าน้องไม่มีความสุขนะคะ เนี่ยเขาคิดแหละ คิดแหละ แต่ไม่พูดนะเขาไม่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 พูด เขาอาจจะเป็นเป็น introvert ก็ได้นะเขาอาจจะแบบว่าเออคิดนะแต่ไม่พูดนะคะ ถามว่าเขาสบายใจไหมอ่ะก็ก็คงไม่ไม่สบายใจเท่าไหร่นักหรอกนะคะนะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็มันก็เป็นเป็นเขาเรียกว่ามันก็เป็นสิ่งที่น้องน้องบัฟก็จะไม่เข้าใจหัวหน้าสร้างสรรค์ถูกไหมคะ หัวหน้าสร้างสรรค์ก็จะพยายาม เอ๊ะทำไมน้องเขาถึงดูไม่ค่อยสบายใจที่ทำงานกับเขาเห็นไหมคะ แล้วก็ประกอบกับหัวหน้าสร้างสรรค์เนี่ยเป็นคนที่ต้องการความสมบูรณ์แบบนะ เรียกว่าเป็น perfectionist เนี่ยเนี่ยนะ โอ้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนเนี่ยเป็นอย่างนี้นะ โอ้หัวหน้าสร้างสรรค์ก็เป็น perfectionist ด้วยนะ แล้วก็มีความเอื้ออาทรลูกน้องนะ แต่ลูกน้องก็โอ้โห ไม่ไหวเลยไม่สามารถนะ เพราะว่าลูกน้องก็โอ้โหมันดูมันจุกจิกอ่ะ มันทั้งสร้างสรรค์คือทำให้ทำสิ่งใหม่ๆเลยนะ แล้วยังจุกจิก อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็น้องน้องบัฟนี่ก็เรียกว่า ก็ไม่มีความสุข ไม่มีความสุขอย่างมากเลยอะนะคะ ทีเนี้ยทำไงอะนะ ทีนี้เวลาที่ เวลาที่เราก็มาดูกันนะ สมมติคนนี้เวลาไม่สมมติว่าเป็นหัวหน้า สมมติว่าหัวหน้าหัวหน้าที่เป็นแบบที่มีที่เป็นแบบถ้าทำแบบประเมิน เอ็ม บี ที ไอ แล้วเป็น เอ็น เอฟ เนี่ย หัวหน้าตรงเนี้ยเขาก็จะมีมนุษยสัมพันธ์ค่อนข้างดี ก็เพราะว่าเขาเข้าใจคนอื่น และภายใต้ที่เขาให้ความสำคัญกับกับสัมพันธภาพเนี่ย พอน้องหน้าเป็นแบบเนี้ยเขาเขาเครียดนะ แต่ถามว่า เขาพยายามจะแก้ปัญหาไหม เขาแก้ค่ะ เพราะเขาแคร์ เขาแคร์คนค่ะ เขาแคร์น้องนะคะ อันเนี้ย แล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้คนได้ดีทีเดียวนะคะ โดยที่ เขาก็จะ ค่อยๆเข้าทำความเข้าใจแหละนะคะ ก็ ก็ ก็แปลว่า คู่นี้นะ หัวหน้าสร้างสรรค์กับน้องบัฟเนี่ย อันเนี้ยอาจจะเพิ่งเริ่มที่จะทำงานด้วยกันไม่นานนักอะค่ะนะคะ เดี๋ยวพออีกหน่อยหัวหน้าสร้างสรรค์เขารู้จักน้องดีขึ้น แล้วเขาก็จะมีวิธีการพูดให้น้องเนี่ยสามารถที่จะไปต่อได้ แล้วก็ให้ความสำคัญกับ กับเขาเรียกว่า มิติด้านอารมณ์ของน้องอะค่ะนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าถือว่าน้องโชคดีนะคะ แล้วก็ หัวหน้าสร้างสรรค์เนี่ยก็จะเป็นคนมองโลกในแง่ดี นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เขามองโลกในแง่ดี เขาอบอุ่นนะ <laughs> อบมีความมีความอบอุ่นด้วยนะเนี่ยนะพระอาทิตย์นะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของทั้งความสำเร็จและความอบอุ่นด้วย เพราะฉะนั้นยังไงเนี่ยเขาต้องปลอบอกปลอบใจน้องแน่ๆแหละ น้องต้องผ่านไปได้แน่ๆแหละนะคะนะ ทีเนี้ยมันก็แค่ อดทนนิดนึงนะคะ น้องบัฟอดทนนิดนึง เพื่อ เพื่อที่จะฝึกนะคะ ให้น้องบัฟเนี่ยสร้าง ทัศนคตินะ ปรับทัศนคติของตัวเองนะคะ ซึ่งถ้าน้องทำได้เนี่ยก็จะดีมาก ทีนี้ถ้าสมมติว่าน้องบัฟเนี่ยเขาเข้าใจถึงวิธีคิดของหัวหน้าสร้างสรรค์นะคะ หัวหน้าสร้างสรรค์เนี่ยนะคะ เขาก็จะประมาณว่า สมมตินะเขาคิดในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้เนี่ย เขาก็จะต้องหาทาง นะ ให้มันเป็นไปได้อะ จริงๆทำงานกับเขาว่าสนุกนะ เพราะฉะนั้นเขาจะคิดว่าทุกสิ่งอะ เอ้ย มันเป็นไปได้ คือเขาจะคิดอะไรที่แตกต่างจากคนอื่น และเป็นไปได้ นะคะ เขาคิดอะไรที่มันเป็นนามธรรม ไม่น่าจะ ไม่น่าจะเป็นได้ แต่เป็นไปได้นะคะ เหมือนกับ สตีฟ จ็อบส์ อะค่ะ นะคะ เขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะผลิตสมาร์ทโฟน แต่เขาคิดว่าเขาจะผลิตอะไรนะ ที่มันเหมือนเป็นเทคโนโลยีที่มันอยู่แบบสะดวกทุกอย่างอยู่บนฝ่ามือเราอะ เห็นไหม ดูวิธีคิด คิดเป็นนามธรรม แต่สั่งให้คนน่ะมาทำเป็นรูปธรรมได้ ซึ่งเนี่ยหัวหน้าสร้างสรรค์ของหนูเป็นแบบเนี้ยนะ อันนี้นี่คือคนประเภทที่ถ้าเป็น เอ็ม บี ที ไอ ตัวกลางเป็น เอ็น เอฟ นะคะ ซึ่งถามว่าอย่างเงี้ยดีไหมล่ะ ดี ในขณะเดียวกันเขาก็เห็นอกเห็นใจหนูนั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่าถ้าเขายังไม่เข้าใจเขาก็ต้องหาสาเหตุก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นช่วงเวลานิดเดียว น้องก็แค่ปรับทัศนคตินะ น้องบัฟก็แค่ปรับทัศนคติของตัวเองนิดหนึ่งนะคะ แล้วมีอะไรเนี่ยไปบอกไปบอกหัวหน้าเขาได้เลยค่ะ นะคะ หัวหน้าสร้างสรรค์ของหนูเนี่ยเขาพร้อมจะช่วยเหลือคนค่ะนะคะ ขอให้บอกเขา แต่ถ้าหน้าหงิกหน้างออย่างเงี้ย หัวหน้าเขาก็ไม่สบายใจ หนูก็ปัญหาของหนูก็ไม่ถูกแก้นะคะน้องบัฟ เพราะฉะนั้นหนูไปค่อยๆคุยกับหัวหน้าเลยค่ะนะคะ หัวหน้าของหนูเขาเน้นเรื่องคนค่ะนะคะ แล้วก็เน้นเรื่องของการที่จะช่วยเหลือคน เน้นเรื่องของความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งอันเนี้ยดีนะ อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เหมือนกับเหมือนความสำเร็จของน้องบัฟอะก็เหมือนความสำเร็จของหัวหน้าเลยนะ อันเนี้ยหัวหน้าหนูคิดได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่า เขาก็จะ มีความเป็นมิตรนะนะ แล้วก็ ชอบที่จะอยากให้ ลูกน้อง นะคะ แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่นะ จะสังเกตไหมล่ะคะ เวลาที่เขาให้น้องทำอะ ทำงานอะนะ เขาก็จะแบบเหมือนปล่อยให้น้องทำให้อิสระนะคะ แล้วก็มีอะไรสงสัยถามเขาเลยค่ะ เขาไม่ทิ้งน้องอยู่แล้วค่ะนะคะ นะ น่า น่าจะ น่า น่าจะประมาณนี้นะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยถ้าน้องอยู่ใน ทำงานแบบเขาเรียกว่ามีความคิดอยู่ในกรอบมากจนเกินไปเนี่ย น้องอาจจะไม่เข้าใจหัวหน้าสร้างสรรค์ เพราะหัวหน้าสร้างสรรค์เนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้คิดอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงอะ <laughs> นะคะ แต่เขาคิด เฮ้ย คิดในสิ่งที่คนไม่คิดอะนะ เพราะฉะนั้นเขามีความแตกต่างนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความเข้าใจกันน่ะ คือโอเค ทีนี้ถ้าสมมติว่าน้องไปวิจารณ์หัวหน้าสร้างสรรค์ให้คนอื่นฟัง หัวหน้าสร้างสรรค์เป็นคนที่มีความอ่อนไหวทางอารมณ์นะคะ เพราะฉะนั้นหนูหน้างอ หัวหน้าสร้างสรรค์ก็รับรู้ได้ ก็แล้วก็รู้สึกอ่อนไหว เนี่ย น้องต้อง ค่อยๆ ค่อยๆทำความเข้าใจกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะฮีลใจน้องที่ทำงานนะคะ บอกว่ารู้สึกทำงานหนักเนี่ย ก็ปรับทัศนคติอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ แล้วก็ ก็กลับไปนะคะ ก็ หาสิ่งที่ชอบทำอย่างเช่น การเล่นกับสัตว์เลี้ยง อันนี้ทำเลย คืออย่าให้ตัวเองเครียดนะคะ แล้วก็ ปรับทัศนคติให้มันเหมาะสมกับการทำงานกับหัวหน้าสร้างสรรค์ คิดดีๆกับหัวหน้าค่ะนะคะ หัวหน้าไม่เลวร้ายค่ะ อาจารย์ยืนยันนะคะ แต่ แต่ว่าเข้าใจเขาสักนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ นะ ทีนี้ส่วนหัวหน้านะคะ จะฮีลใจตัวเองยังไง เมื่อเจอน้องหน้าหงิกหน้างอแบบเนี้ยนะคะ <laughs> นะ เรียก เรียกมายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วเรียกมาคุยค่ะ อาจจะเปิดใจคุยกับน้องมากขึ้นนะคะ คุยกับน้องให้มากขึ้น เรียกว่าทำความสนิทสนมกันนะคะ นะคะ ให้มากขึ้น แต่ว่าด้วยความ ด้วยความสังเกตนะคะ สังเกตสีหน้า สังเกตแววตา สังเกตน้ำเสียงเนี่ยนะคะ หัวหน้าสร้างสรรค์ก็จะพอที่จะค่อยๆเรียนรู้แล้วค่อยๆปรับแล้วล่ะค่ะนะคะ แล้วก็เวลาถ้านะคะ ให้น้องนะทำอะไร ให้น้อง ให้น้องบัฟนะคะ ทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพยายามให้แสงแดดส่องถึงนะคะนะคะก็คือให้เขาเห็น ตัวตนนะคะนะคะน้องเขาต้องการตัวตนนะคะ หลายหน่วยงานหน่วยงานหลายแห่งนะคะที่หัวหน้าเนี่ย ทำงาน แล้วก็ บอกว่านี่คือผลงานของผม อันนี้เป็นการตกม้าตายนะ เพราะว่ามันจะไม่ได้ใจลูกน้องเลยแต่ถ้าบอกว่าอันเนี้ยผมและน้องๆเนี่ยช่วยกันสร้างสรรค์โครงการนี้ขึ้นมาอันนี้คือได้ใจค่ะนะคะมันให้ให้ระวังนิดนึงนะคะแต่อันเนี้ยหัวหน้าสร้างสรรค์เนี่ยไม่เป็นแบบนี้แน่นอนเพราะเป็น เอ็น เอฟ เอ็น เอฟ เนี่ยจะให้ความสำคัญกับเรื่องสัมพันธภาพค่ะแต่นี่หมายถึงหัวหน้าฝ่ายอื่นนะคะค่ะแล้วก็ แล้วก็ มีอะไรอีกนะคะ ก็น่าจะน่า น่าจะหมดแล้วไหม นะคะแล้วก็ลดความสมบูรณ์แบบลงสักนิดหนึ่งก็จะดีนะคะเพราะจริงๆแล้ว ความสมบูรณ์แบบบางทีมันทำให้ให้คนร่วมงานด้วยเนี่ยเครียดจนเกินไปนะคะยืดหยุ่นสักนิดนะคะนะเพื่อที่จะให้ให้น้องร่วมงานกับเราเนี่ยไปต่อได้นะคะนะ น่าจะประมาณนี้ค่ะแล้วก็ ความสำเร็จนะคะมันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนอ่ะต้องต้องการนั่นแหละนะคะแต่เพียงแต่ว่าบางคนเขาก็อาจจะไม่ต้องการความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากนักนะคะเพราะฉะนั้นบางทีถ้าเราไปไปผลักดันนะคะอยากจะหาอยากจะอุ้ยน้องคนนี้น่าจะเก่งเรื่องนี้นะพยายามอยากจะปั้นเขาอยากจะสนับสนุนเขา เราจะทำเมื่อพร้อมนะคะ จะทำเมื่อน้องพร้อมค่ะเพราะน้องยังไม่พร้อมเนี่ยก็ยังยังไม่ต้องทำค่ะบางทีมันจะมันจะเหมือนกับเราไปผลักดันไปสนับสนุนเขานั่นแหละแต่เขาจะมองว่าเราไปกดดันเขานะคะ แล้วก็ พระอาทิตย์นะคะก็ พูดถึงพระอาทิตย์เนี่ยคนมองเราเนี่ยบางมุมเนี่ยคนก็จะคิดว่าเราอะ ตายแล้วพี่คนนี้อบอุ่นเนาะ มองคนมองเรา ก็คือเราเป็นคนอบอุ่นแต่ คนที่อยู่ใกล้เรา ก็อาจจะมองว่าโอ้โหพี่ อยู่กับพี่นะใครๆก็บอกว่าดีนะแต่หนูว่าร้อนมากเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องลดอุณหภูมิของเราสักนิดหนึ่งนะคะเวลาที่เราอยู่กับคนสนิทนะคะนะคะคนสนิทของเราก็อาจจะคิดว่าเราร้อนเกินไปสำหรับเขาค่ะนะคะ ร้อนเพราะอะไรนะคะเพราะเราอาจจะสมบูรณ์แบบเกินไปนะคะหวังดีเกินไปอะไรก็ตามที่มันเกินไปค่ะห่วงใยเกินไปไอ้คำว่าเกินไปต่างๆเนี่ยมันทำให้คนอึดอัดโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะอ่ะทีนี้ และสมมุตินะคะสมมุติว่าเอาหัวหน้าคนนี้แล้วกันนะคะหัวหน้าสร้างสรรค์เนี่ย ในแบบประเมินอันนี้นะคะ ปรากฏว่าสมมติเป็นของหัวหน้าสร้างสรรค์นะ แบบประเมินอันเนี้ย ปรากฏว่าหัวหน้าสร้างสรรค์ให้คะแนนใส่ใจผู้อื่นสูงนะคะ เนี่ย แล้วก็ปรากฏว่า เอ่อ ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยได้นะคะ ให้คะแนนควบคุมอารมณ์ตัวเองต่ำ เอาแค่สองด้านเนี้ย มันก็แปลว่า ถ้าควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ย เราอาจจะแสดงออกนะคะ หัวหน้าสร้างสรรค์อาจจะบางทีก็อาจจะแสดงออกแบบด้วยความ ด้วยความรู้สึกที่แบบว่า เหมือนน้อยใจอะ เหมือนใส่ใจ แล้วมันคนที่ใส่ใจผู้อื่นสูงเนี่ย มันจะมีความคาดหวังกับคนนะคะ ว่า คนก็ต้อง ควรจะต้องรับรู้อะไรเงี้ย ซึ่งบางทีเนี่ย เราก็อาจจะ แสดงอารมณ์ทางลบออกไป เหมือนควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้อะค่ะ แล้วบางทีเนี่ยมันก็ทำให้ ให้เราอาจจะพูดอะไรตรงเกินไป นะ แล้วเสร็จแล้วเราก็แคร์คนอื่นใช่ไหม เราก็กลับมาเสียใจอะ มันก็จะวนในลูปนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องลดความใส่ใจผู้อื่นลงมาบ้างนะคะ แล้วก็ฝึกควบคุมอารมณ์ตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ความสงบใจมันก็จะมาเองนะคะ เอาละ ลาไปก่อนแล้วกันนะค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ อย่าลืมนะคะ พูดกับตัวเอง แล้วก็ทำด้วยนะ ก็คือการทำดี แล้วเว้นชั่ว แล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องแผ้วนะคะ ขอบคุณที่ให้โอกาสในอาจารย์ในการทำความดี แล้วก็ฟังมาถึงตอนช่วงนี้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ